สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาที่เกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นการสุ่ม collabo ครั้งที่ 3 หรือว่าครั้งที่ 4 นี่แหละนะครับผมก็ กลับมา อีกครั้งนะครับ ก็ น่าจะ ไม่ทัน 15 ตัว แต่ไม่เป็นไร ก็น่าจะเก็บครบแล้วไอ้นี่ ก็เนี่ยครับ ไปฟาร์มมา แล้วก็ได้ตั๋วมาระดับหนึ่งนะ ก็เนี่ยก็จะจัดตู้นี้นะฮะก็จะได้เป็นทางด้านของตัว มาเชลนะครับผม แล้วก็อาจจะ สุ่มตู้นี้นะ เพราะว่าธาตุมืดของเราก็ เยอะอยู่นะ ธาตุมืดของเราก็เยอะอยู่ ก็อาจจะเป็นใส่ตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้ฮะ อัปเกรดธาตุนะครับ มาลุยกันเลยสุ่มตัวก่อนนะอันดับแรก 25 ตัวครับ Let's go มาเถอะขอร้อง แมวกวักมา <laughs> กวักอาเชลมากวักมาเชล ใจคอจะไม่ให้กันเลยเหรอ GM ตัวนึงอะแค่ตัวเดียวเอง โอ้ my god ครั้งสุดท้าย มาครั้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเกียร์กันแล้วค่อยมา เรนเจอร์ต่อ นะครับ ไม่มาจริงด้วย โอเคเดี๋ยวมาจัดเกียร์กันนะฮะ200 รูบี้ครับจัดไป <laughs> โอ้ มันก็โอเคนะถือว่า <laughs> กล้าออกครับ ออกมาชิ้นเดียว แต่ได้มาเชลจริงๆนะอันนี้ มา ลุยครับ ไอ้800 รูบี้เราเก็บยาวๆนะที่เหลือก็ นั่นแหละ ใจคอไม่ให้กันจริงๆด้วยครับ โหไอ้นี่แห้งฮะ แห้งเลยครับ ไม่เป็นไรยังมีตัวนี้อยู่นะครับ ขอดูต่อว่าตัวอะไรใช้งานได้ รู้สึกว่าตัวนี้ใช้งานได้นะเอา แต่ไหนดี ทีม2แล้วกัน เดี๋ยวผมคัดตัวที่มันใช้งานได้มา ลงเล่นเนี่ย นี่มีคนที่บิน ไม่เดี๋ยวเอาคนนี้ คนที่บินครับ อ่ะทีนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาในระดับหนึ่ง นะครับผม ดูก่อนว่าในอนาคตจะเก็บรูบี้ยังไงนะฮะ ก็จะได้100รูบี้150รูบี้ โอเค ไหนก็ได้ไหนละผมอยากสุ่ม อีกรอบหนึ่งนะครับขออีกรอบหนึ่ง เพราะไหนเกมมันก็แจกเรื่อยๆนะครับ จัดเลยแล้วกัน